สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่สาทาโร่หรือสาไพ่ยิปซีนะคะ สำหรับคลิปนี้สาจะมาทำนายดวงรายเดือนเป็นคลิปรายเดือนนะคะ <coughs> ของชาวราศีเมษประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 ราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมนะคะ ชาวราศีเมษนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ท่านใดที่จะดูลัคนาเกิดก็ได้นะคะ ดูทั้งสองอย่างเทียบเคียงกันก็ได้ เพราะว่า บางท่านบอกว่าดูลัคนาเกิดแม่นกว่านะคะ ก็ดูตามลัคนาเกิดถ้าเรารู้นะคะเพื่อดูการดูนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อนำไปปรับใช้เป็นไกด์ไลน์ในชีวิตเราได้นะคะ โอเค เดี๋ยวสาจะขออนุญาต หยิบไพ่แล้วก็เปิดไพ่แทนชาวราศีเมษนะคะ โอเค สองใบแม่ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอ10ใบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9อีกใบหนึ่งค่ะ10โอเค ชาวราศีเมษนะคะ10ใบ เรามาดูไพ่ตัวตนไพ่ใบแรกของชาวราศีเมษกันก่อน ได้2ไม้เท้าค่ะ Queen of Cup 5ดาบ 5เหรียญนะคะ2ถ้วย ไม่ใช่ขออภัย Temperance นะคะ9ถ้วย โอเค ขออนุญาตวางตรงนี้แล้วกัน9ถ้วยแล้วก็10ไม้เท้า8เหรียญ King of Wands นะคะ แล้วก็3ไม้เท้าโอเค ในเรื่องของ ชาวราศีเมษในเดือนพฤศจิกายนนี้ไพ่ที่เห็นนะไพ่ที่ออกมามีไพ่ใหญ่ใบเดียว นะคะ เดี๋ยวขยับนิดหนึ่ง โอเคมีไพ่ใหญ่ที่เห็นนะคะก็คือไพ่ Temperance แสดงว่า Temperance อยู่ตำแหน่งนี้ที่ผ่านมาน่ะคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงคุณมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรนะคะตัวคุณน่าจะเป็นเรื่องงาน หรืออาชีพเสริมที่คุณเปลี่ยนแปลงนะเพราะว่าหรือใครที่มองหางานต่างประเทศงาน เสริม นะคะ คุณกำลังคิดหางานหรือในช่วงนี้ คุณอยากทำงานเสริมอาชีพเสริมนะคะคุณก็คิดได้นะคะ คุณกำลังคิดไตร่ตรองอยู่ว่า จะทำหรือไม่ทำดีนะคะ หรือจะเดินไปทางไหนดีในเรื่องของการทำงานนะ แต่นะคะให้ระวังนะคะถ้างานนั้นมีหุ้นส่วน อาจจะไม่โอเคกับคุณนะ ไม่โอเคกับคุณถ้าท่านใดที่ทำงานกับหุ้นส่วนมีหุ้นส่วนหรือถ้าท่านใดมีเพื่อนร่วมงานนะคะให้ระวังนะคะจะมีการขัดแย้งกันในที่ทำงานนะคะหรือ อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นได้ว่า ความเห็น ไม่ลงรอยกันหรือผู้ใหญ่ในที่ทำงานไม่โอเคนะคะ อันนี้นะ แล้วก็นี่มีไพ่5เหรียญมาประกบนะคะ ก็คือที่ผ่านมาน่ะ แต่ดีตรงที่ว่าเป็นตำแหน่งที่ผ่านมาคุณ ขาดสภาพคล่องทางการเงินหรือ หาเงินได้แต่ไม่พอค่าใช้จ่ายหรือ ไม่มีคนช่วยเหลือในเรื่องของการเงินคุณเดินเดินโดยลำพังช่วยเหลือตัวเองนะคะไม่มีใครหยิบยื่นไม่มีใครช่วยเหลือนะคะในเรื่องของการเงินนะ คุณ ทำเอง แต่ไพ่ว่าจริงๆคุณอ่ะ คุณก็มีความสุขในส่วนของคุณนะ มีความสุข ไพ่บอกว่าคุณก็จะมีความสุขอารมณ์ดีมีความสุขเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะ ตัวคุณนะแต่ว่าในเรื่องงานอ่ะคุณค่อนข้างจะเหนื่อยหนักแบกรับภาระปัญหาคือ ทำงานคนเดียวแบกรับภาระอยู่คนเดียวปัญหาคุณแบกไว้คนเดียวนะคะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นเนาะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของการทำงานการหาเงินนะคะมุ่งมั่นตั้งใจมากนะคะแล้วคุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะแล้วก็งานของคุณจะมีความก้าวหน้านะคะ แล้วก็ก้าวหน้า ไปได้สวยไปได้อีกขั้นหนึ่งนะคะคืองานมีความก้าวหน้า ขึ้นมานะชาวราศีเมษเดี๋ยวเปิดให้ในเรื่องของการงานนะ การงานนะคะ การงานของชาวราศีเมษในเดือนพฤศจิกายนนี้นะ การงานนะคะ ของงานของคุณไปได้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณมีการเปลี่ยนแปลงไพ่เทมเพลนขึ้นอีกแล้ว การงานของคุณจะไปได้เรื่อยๆนะคะ ต่อให้มีปัญหาอะไรทุกอย่างมันจะคลี่คลายนะคะเพราะว่า คุณน่ะ จะมีประสบการณ์ ที่ผ่านมามันจะสะท้อนตัวตน สะท้อนให้เห็นว่าคุณควรจะทำอย่างไร เพราะว่าคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงละ คุณมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนงาน ปรับเปลี่ยนงานนะคะ เปลี่ยนงานหรือปรับสภาพแวดล้อมตัวเองให้มันเข้ากับงานนะคะ อันนี้คุณปรับตัวได้นะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ผ่านมานะคะ คุณก็จะสามารถผ่านไปได้ในเรื่องของงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรืองานประจำนะคะ ถ้าในงานประจำคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าใครรับราชการก็มีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ให้ระวังผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะคะ อาจจะมีข้อขัดแย้งไม่เห็นด้วยนะคะ ความคิดเห็นไม่ลงรอยกันก็เป็นได้ ต่อไปเรามาดูในส่วนของการเงินนะคะ ตอนนี้คุณมีความมุ่งมั่นในเรื่องของการเงินมากเลยนะ อาจจะเป็นแทบจะทุกราศีก็ได้ในเรื่องของการเงินนะ เพราะว่า คนจะมุ่งเน้นในเรื่องของการงานและการเงินนะ การเงินของคุณนะ การเงินของคุณถ้าค้าขายในช่วงนี้ดีมีกำไรนะ ค้าขายดีมีกำไรนะคะ หรือว่าจะมีคนมาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะมีคนหยิบยื่นให้นะคะ แต่ว่า มันเหมือนกับ การพลิกฟื้น คืนชีพ <laughs> เรียกพลิกฟื้นคืนชีพจากเดิมอ่ะ คุณจะเริ่มมีเงินเข้ามือนะคะ แต่ก็มีรายจ่าย นะคะ ถ้าใครจะหยิบยืมกู้ยืมได้นะคะ ผ่านนะคะ แต่ว่าคุณก็จะมีรายจ่ายนะคะ มีรายจ่ายเข้ามา จากแต่เดิมนะคะ จากแต่เดิมคุณได้5เหรียญใช่ไหม คุณเหนื่อยในการหาเงิน เงินไม่พอใช้ขาดสภาพคล่อง แต่ในเดือนนี้สภาพการเงินคุณจะดีขึ้นพลิกฟื้นจากแต่เดิมนะคะ มีเงินจับจ่ายใช้สอยนะคะ มีเงินเข้ามือนะคะ อาจจะคุณขยันทำงานมากขึ้น หรือบางคนอาจจะมีการไปหยิบยืม กู้ยืมผ่านนะคะ ให้มานะคะ ถ้าคนที่ค้าขายก็จะมีกำไรนะ มีกำไรบ้างนะคะ มีเงินเข้ามือมาในเดือนนี้นะ ในเรื่องของการเงิน มาดูในเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพให้ระวังเรื่องปวดขาปวดเข่านอนไม่หลับ นะ แล้วก็น้ำหนักตัวเกิน นะคะ เรื่องปวดขาปวดเข่าแล้วก็นอนไม่หลับน้ำหนักตัวเกิน อาจจะแบบ สุขสบายขึ้นหรือว่า งานหนักขึ้นงานเยอะขึ้นเลยกินเยอะทำงานเหนื่อยก็เลยกินหรือเปล่านะคะน้ำหนักตัวก็จะขึ้นตามนั้นนะคะ มาดูในเรื่องของ โชคลาภดีกว่า พอจะมีได้เสี่ยงไหมชาวราศีเมษเดือนพฤศจิกายนนี้นะ ดูซิว่า เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่สี่ดาบขึ้นมาเลย <laughs> โชคลาภของคุณไม่มีนะ ไม่มีเลย นะคะ โชคลาภของคุณนะคะ เขาบอกว่าให้คุณนิ่งๆนะ คุณไม่ต้องเสี่ยงนะคะ ในเรื่องของโชคลาภนะ เขาไม่แนะนำนะคะ แต่ว่า โชคลาภของคุณจะมาที่การงานนะ ถ้าคุณจะได้คือได้จากการงานนะคะ เพราะว่า โชคลาภจากการเสี่ยงไม่เด่นนะคะ ไม่เด่นเลย แล้วก็มีไพ่สี่เหรียญ เขาบอกว่าถ้ามีเงินก็ พยายามเก็บเงิน ประหยัดอดออม กอดเงินไว้แน่นๆนะคะ ในเรื่องของโชคลาภ ไม่มีนะคะ พยายามอยู่นิ่งๆไปก่อน นะคะ เอามาดูในเรื่องของ ความรักกันบ้าง ความรักของคนโสดชาวราศีเมษ คนโสดน่ะเขาบอกว่าคุณน่ะ ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองอะ ถ้าเท่าที่ไพ่เห็นนะ ฉะนั้นคุณอยู่โสดไปก่อนเถอะ จริงด้วย ไพ่ใบเดิมขึ้นมา คนโสดนะคะ เขาบอกว่าให้คุณเป็นคนที่มุ่งมั่น แล้วคุณเป็นคนที่แบกรับภาระอยู่คนเดียว ฉะนั้นคุณก็อยู่เป็นโสดไปเถอะนะคะ คุณจะเน้นไปที่เรื่องงานมากกว่านะ คุณไม่ค่อย สนใจเรื่องคู่ครอง ฉะนั้นอยู่คนโสดอยู่เป็นโสดไปก่อนนะคะ ไม่ต้องรีบร้อน คนโสดอยู่เป็นโสดไปก่อนชาวราศีเมษนะ เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้ไพ่นางฟ้าอยากบอกว่าอะไร <laughs> จริงค่ะ ไพ่นางฟ้าบอกว่า ปัจจัยของ การมีคู่ การมีความรักมันมีหลายปัจจัยด้วยกันนะคะ เขาบอกว่า ให้สิ่งที่ผ่านมามันเป็นบทเรียน แล้วก็ ให้เปิดใจนะคะ ถ้ามีคนเข้ามาจริงๆก็เปิดใจนะคะ ถ้าคุณไม่เปิดใจคุณก็จะไม่ได้รับสิ่งนั้น โอเค ต้องเปิดใจนะ ไม่เปิดใจคุณก็ไม่ได้รับสิ่งนั้น <laughs> โอเค คนโสดนะคะ อยู่เป็นโสดไปก่อนก็ได้นะคะ ต่อไปมาดูในส่วนของ คนมีคนคุยค่ะ คนมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ บอกว่าคุณน่ะ คุณก็โฟกัสไปที่เรื่องเงินน่ะ เรื่องเงินกับเรื่องงานน่ะ เรื่อง มีคู่คุณยัง ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ คนที่มีคนคุยนะคะ คุณก็โฟกัสไปที่เรื่องงานเรื่องเงินน่ะ บางทีเรื่องงานที่คุณทำมันกำลังเริ่มต้นหรือกำลังไปได้สวย เรื่องเงินกำลังมีเงินเข้ามือ คุณก็เลยไม่ค่อยโฟกัสไปที่ เรื่องความรักเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้อีก <laughs> ชาวราศีเมษ คนมีคนคุยนะ ก็ลองปลดปล่อยตัวเองบ้างนะคะ ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ เวลามันจะช่วยนะคะ แล้วก็ คนที่คุยอยู่ก็สามารถพึ่งพาอาศัยได้ประมาณนี้นะคะ ช่วยเหลือกันไปอยู่แบบช่วยเหลือกัน แล้วก็คิดบวก พยายามคิดบวกนะคะ เยอะๆ โอเค ก็อยู่แบบช่วยเหลือกันไป เอามาดูคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะ คนมีคู่ชาวราศีเมษ คุณไม่ค่อยคุยกันอะ แต่คุณรักกันนะ คุณรักกัน แต่คุณไม่ค่อยมีเวลาได้คุยกันหรือเปล่า บางทีทำงานหนักเหนื่อยนะคุณก็เลย ไม่ค่อยอยากคุยด้วย แต่คุณก็ยังรักกันดีนะ ไม่ใช่ว่าไม่รักกันนะ คนมีคู่นะ แต่คุณเหนื่อยกับเรื่องงาน บางทีก็ไม่อยากทำงานมาเหนื่อยๆแล้วก็ ต่างคนต่าง ไม่อยากคุยกัน เขาบอกว่าจริงๆนะเห็นไหมคะ คุณก็เป็นคู่กันแหละ ก็หันหน้าคุยกันบ้างนะคะ ด้วยสถานการณ์แบบนี้หันหน้าคุยกันบ้างนะคะ อย่าต่างคนต่างอยู่เนาะ บางทีมันจะห่างกัน นะคะ ความรู้สึกมันจะเริ่มห่างกันนะ แต่จริงๆคุณนะเป็นคู่กันนั่นแหละ นะ โอเคค่ะ ชาวราศีเมษเดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันดีกว่า ว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรบ้างชาวราศีเมษนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่า ในเดือนพฤศจิกายนนี้ไพ่เทวดานางฟ้าผู้พิทักษ์อยากบอกอะไรนะคะ อยากแนะนำอะไร โอเค ไพ่ก็บอกว่า Nine of Swords นะคะ ก็คือ หยุดคิดว่าอะไรหยุดเขาบอก stop เลยนะหยุดที่คิดว่าอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันยุ่งยาก คุณไม่ต้องคิดว่าทุกอย่างมันยุ่งยากนะคะให้คุณคิดบวกนะให้คุณคิดบวกไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวลอะไรนะคะไม่ต้องกังวลอะไรไม่ต้องคิดว่าเอ๊ะทำไมไม่มีใครมาช่วยประมาณนี้นะคะบอกว่าให้เรียนรู้แล้วก็ เปิดใจไม่ต้องกังวลเปลี่ยนแปลงที่ตัวคุณ นะคะปัญหา มันก็จะผ่านไปได้ คุณไม่ต้องรู้สึกกังวลคุณไม่ต้องคิดเยอะคุณไม่ต้องคิดมาก Manifest your dream นะคะ ก็บอกว่า คุณพร้อมที่จะไปนะคะ คุณพร้อมที่จะไป คุณพร้อมที่จะก้าวเดิน อาจจะไปทีละขั้นทีละตอนทีละสเต็ปนะคะ ทีละขั้นนี่ฝึกนะคะ เขาบอกให้ฝึกนะ ฝึกในเรื่องของ การแสดงออก ฝึกในเรื่องของ การคิดเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ แล้วก็ทำทุกอย่างด้วยเหตุและผล แล้วทุกอย่างก็จะมี สิ่งดีๆเข้ามา support คุณช่วยเหลือคุณ โอเค นี่คือ คำแนะนำของชาวราศีเมษในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ก็ขอให้ ชาวราศีเมษจงโชคดีและก็มีความสุขนะคะ แล้ว ท่านใดอยาก ดูดวงส่วนตัวนะคะ หรืออยากพูดอยากคุยอยากปรึกษา แอดไลน์ ID มาคุยกันได้นะคะ ไลน์ ID อยู่ล่างใต้คลิปนะคะ แอดมาเสร็จทักมาด้วยนะคะ ว่าอยากดูดวงอยากพูดคุยอยากปรึกษานะคะ ก็ลองเข้ามาคุยกันได้นะคะ ค่ะก็ขอจบนะคะของชาวราศีเมษนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีเมษจงโชคดีและก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ